สวัสดีค่ะคุณหมอสแตมนะคะ
สวัสดีค่ะพี่วินนี่
วันนี้วินนี่ก็จะต้องมาปรึกษาคุณหมอสแตมแล้วแหละว่าแบบพอมองตัวเองในกล้องคือแบบเราก็ไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรเบอร์นั้น เราก็อยากจะสวยเนาะแล้วก็ตามวัยก็อยากจะให้คุณหมอดูแลวินนี่นิดนึง แล้วก็วันนี้อยากจะให้คุณหมอดูแล ลูกเพจหรือว่าลูกค้าของวินนี่ด้วย
อ่า จริงๆแล้วเนี่ยคือหัตถการแรกๆเลยนะคะที่แบบคนที่อายุเยอะขึ้นแล้วเราจะมีปัญหาแบบมีปัญหาเลยก็คือเรื่องของริ้วรอยเพราะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นริ้วรอยเราก็จะมาไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าผากหรือว่าอย่างพี่วินนี่พูดเก่งหรือว่ายิ้มเก่งตรงบริเวณตีนกาเนาะก็จะมีรอยตีนกานิดนึงก็จะเป็นพวกโปรแกรมโบท็อกหรือ
ใช่ อืมอะไรประมาณนี้
botulinum toxin นั่นเอง
ใช่
ให้คิดว่าโบท็อกเป็นเหมือนเตารีด ฉีดตรงไหนตรงนั้นเรียบคาดว่าลูกเพจของพี่วินนี่อ่ะก็น่าจะแบบเคยทำมาบ้างหรือว่าอาจจะอยากลองทำบ้างเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแบบว่าของเล็กๆน้อยๆแบบมอบให้กับลูกเพจ
เนาะ
พี่วินนี่เลย
ได้ขอบคุณนะคะคุณหมอสแตม Stampfleur Clinic นะคะใครอยากสวยเป๊ะแบบคุณหมอมานี่เลยแล้วเดี๋ยววันนี้คุณหมอก็จะแบบ เนรมิตวินนี่นิดนึงในส่วนตรงนี้ให้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ปรับหน้าเป๊ะกับคุณหมอสแตมที่ Stampfleur Clinic ค่ะ